อ่าเราก็เลยอ่าไม่ไม่เห็นหน้าที่ชัดเจนว่าท่านผอ.เป็นแบบไหนนะคะก็อ่าพอมาถึงสถานที่จริงนะคะก็ท่านผอ.นิรุตเนี่ยก็มารับไปนะคะติดต่อเรื่องหอพักเรื่องสถานที่นู่นนี่นั่นอธิบายอะไรต่างๆให้เข้าใจนะคะแล้วเราก็อธิบายเลยนะคะ <laughs> มาตั้งแต่วันแรกมาติดต่อนู่นนี่นั่นให้เราเนี่ยนะคะเออนะคะทีนี้ กว่าจะรู้เรื่องนะคะกว่าจะเข้าใจอะไรได้ <laughs> ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ <laughs> กว่าจะรู้จักผอ.ตัวจริง <laughs> กว่าจะรู้จักผอ.ตัวจริงได้ยินเสียงทางโทรศัพท์ท่านผอ.ตัวจริงก็โทรมาแต่เราก็ไม่รู้หรอกเราก็นึกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ <laughs> ค่ะอันนี้อันนี้ก็เป็นความประทับใจแรกนะคะท่านผอ.นิรุตนะคะ จากผู้ร่วมงานหลายๆท่านนะคะคนต่อไปก็จะเป็นครูมิรันตีนะคะเป็น ครูวิชาการนะคะที่แนะนำให้ความรู้นะคะเป็นหัวชาในการใช้ชีวิตนะคะเป็นเหมือนพี่เป็นเหมือนเพื่อนตลอดนะคะ แล้วก็คนต่อไปนะคะก็ น้องฮาวานะคะก็เป็นหัวสมองแนะนำพี่อย่างดีนะคะพี่ก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็ ระดับสายชั้นมัธยมนะคะก็ไปนะคะ ก็เป็นหัวหน้าที่ดีนะคะก็ให้การต้อนรับแล้วก็ชี้แนะในเรื่องการทำงานทุกๆเรื่องอย่างจริงใจนะคะมีอะไรก็ปรึกษาตลอดนะคะระดับชั้นมัธยมก็มีน้องน้องตาวนะคะน้องตาวเป็นน้องที่น่ารักตลอดนะคะ เวลาพี่จะเดินทางไปไหนอะไรเนี่ยพี่ก็จะอาศัยน้องตลอดแล้วต่อจากนี้พี่ก็ไม่รู้จะไปอาศัยใครแล้วเนี่ย
หนูก็ไม่รู้จะให้ใครอาศัย
ขอบคุณมากนะคะน้องตาวที่ช่วยเหลือพี่นะคะมาตลอดนะคะ
เดี๋ยวไปเจอแล้วรถอีแตนที่ลาดหลวง
อ่า แล้วก็ครูต้นแบบทางด้านอ่า ความบันเทิงนะคะให้ความสุขของพวกเรานะคะก็จะไม่ลืมเลยนะคะ ทางด้านศิลปะเป็นต้นแบบที่ดีหนูก็ชอบทางด้านศิลปะนะคะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ชอบเลยคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่เกลียดที่สุดนะคะเรียนที่เรียนจบมาได้จบปุ๊บก็ได้งานทำปั๊บเลยนะคะก็ตอนแรกก็มาอยู่ที่อโยก่อนนะคะแล้วก็กลับไปบ้านแล้วก็วกกลับมาลงพีแล้วตอนนี้ก็กลับบ้านอีกแล้วนะคะก็คือ ประทับใจหลายๆท่านนะคะ สายชั้น ต่อไปนะคะก็คือ สายชั้นอนุบาลนะคะครูไหม นะคะครู ถามคุยอะไรกันเปิดอกเปิดใจอะไรกันมา <laughs> บ่อยบ่อยอยู่นะคะ เห็นภายนอกบุคลิกครูไหมตอนแรกเนี่ยน่ากลัวไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าค่ะ <laughs> ไม่ค่อยกล้านะคะจริงๆนะคะไม่ได้แกล้งพูด ค่ะครูพินก็น่ารักอีกนะคะ เป็นคนนิ่มๆใจเย็นนะคะ น่ารักอีกคนนึงนะคะ แล้วก็น้องที่มาใหม่น้องซามิล่านะคะครูอ้อมนะคะ ก็ให้การต้อนรับให้มิตรภาพที่ดีนะคะครูหนึ่งก็เช่นกันนะคะ เป็นพี่ที่น่ารักนะคะ เสมอมานะคะ ถึงจะมาทีหลังนะคะ ระดับชั้นอีกถัดไป morning กันทุกตีห้าครึ่งนะคะ ส่งจุ๊บกันตลอดนะคะ แล้วก็
นอนไม่หลับหัวไม่อยู่
ก็ ก็หวังว่าไปอยู่นู่นหนูก็คงจะ Good Morning กันอยู่อีกเนาะ ครูแอมน้องที่มาทีหลังนะคะ แต่ว่าน้องก็เป็นเด็กเก่งนะคะ ให้การช่วยเหลือพี่เป็นอย่างดีนะคะให้คำแนะนำต่างๆเป็นอย่างดีนะคะ พี่ พี่กิฟต์นะคะ หมดหรือยังเอ่ย หมดแล้วพี่ดาพี่ดาอ๋อครูรัตนาน่ารักมากเลยเสียใจ เอาผ้าคลุมไม่ต้องวนไปวนมา อ๋อไม่ต้องเสียใจค่ะครูรัตนาเมื่อวานนี้ เมื่อวันก่อนที่ว่าจะขน อ่าพี่ดานะคะก็ถามเรื่องการเงินเรื่องการทำงานพี่ดาให้ที่สุดเลยถึงจะมาที่หลังก็เหอะเป็นเพื่อนกินเราอย่างดีเลยนะคะมีอะไรเราก็กินกันอย่างเดียวเลยเป็นเพื่อนกินกันตอนเย็นๆอ่าโต๊ะสุดท้ายนะคะเป็นโต๊ะที่เป็นแหล่งรวมบุคคลสำคัญเลยนะคะใช่ค่ะนะคะครูธนศักดิ์ก็เป็นครูที่น่ารักนะคะดูบุคลิกเงียบขรึมแต่เป็นคนที่ขยันตั้งใจทำงานที่นี่เลยแต่หนูไม่เคยทำได้เลยนะคะครูณศักดิ์ให้เป็นที่หนึ่งไปเลยค่ะหนูยอมรับ <laughs> นะคะ ค่ะท่านต่อไปนะคะน้องใหม่นะคะเราก็ยังไม่รู้จักกันมากมายนะคะน้องก็เป็นน้องที่น่ารักนะคะมีมารยาทที่น่ารักคือยังเพิ่งจะรู้จักกันเนาะนะคะ ท่านต่อไปนะคะท่านรองนะคะท่านรอง ก็เป็นบุคคลที่สำคัญในการที่ย้ายครั้งนี้นะคะนอกเหนือจากท่านเราคิดนะคะในเรื่องการที่เราเข้าไปเรียนนะคะก็จะนำนำคำแนะนำแนะนำต่างๆเนี่ยค่ะไปปรับปรุงใช้นะคะท่านสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็ท่านผอ.นะคะ ก็คือว่า ท่านเป็นแรงบันดาลใจนะคะในการใช้ชีวิตของหนูเลยค่ะ <laughs> อันนี้พูดอยู่ที่มหาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะคะยังไม่จบนะคะจะสอบวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กำลังเว่นเวอร์กับการทำการบ้านมากนะคะกับการย้ายบ้านอีกต่างหากมันมันนัวไปหมดนะจัดกิจกรรมจัดงานวันนี้ให้ตัวหนูนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องๆนะคะ ที่อุตส่าห์ทำสไลด์น่ารักน่ารักนะคะสร้างความประทับใจรวบรวมรูปภาพประทับใจต่างๆนะคะขอบคุณอย่างจริงใจนะคะก็หวังว่านะคะ จะไม่จากกันตลอดไปหรอกค่ะเดี๋ยวก็ได้เจอกันอีกนะคะมีอะไรหนูจะมาขอความช่วยเหลือจากทุกท่านนะคะที่จัดงานให้ในวันนี้ขอบคุณมากจากใจจริงค่ะขอบคุณค่ะ
สิ่งที่ประทับใจครูวัฒนาก็ได้กล่าวจบไปแล้วนะครับแต่ถ้าจะเพิ่มอีกก็ได้นะครับเพราะว่าเพิ่งเคยได้ยินคุณครูวัฒนาพูดยาววันนี้นะครับ แต่อายุมากอย่าขี้บ่นก็แล้วกันนะครับ ครับพวกเราก็คงไม่มีอะไรเนาะ
เนี่ยบอกไม่ถ่ายถ่ายแล้ว
แต่เดี๋ยวใครจะเป็นกำลังใจเพื่อให้ครูวัฒนาได้โชคดีขอเรียนเชิญครับ ขอบคุณครูวัฒนาครับ